นั่นแหละ
ไม่ผมตี
อย่าลืมเปลี่ยนรูดอฟอย่าลืมเปลี่ยนรูดอฟอย่าลืมเปลี่ยนรูดอฟ
ผมตี
เปลี่ยนแล้วครับ
ผมตี
เปลี่ยนแล้วครับ
ตีปั้นเหี้ย
อย่าลืมกดยากันนะครับพี่
กูไม่เคยตีหมอเลยนะเว้ยเอกกูตีแต่หมา เฮ้ยตัว
เฮ้ย เป็น
เป็นงั้นไป
มึงเป็นคนบาปมากอีพี่แปงตีหมา
เกมเกิน
เฮ้ยมึงเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาไปมึงเลี้ยวขวา
อ้าว
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ดูดิแม่งมันดีบงดีบัฟอีส้นตีน
ดีบัฟอ่ะ
เลี้ยวขวา
โอ้ยเหี้ยมาตามตัวฟินิชกู
โอ้ย
อ้าวตายไปสองไอ้เหี้ยเด้งไปดิ
อัตราวุธ
อ้าว ห่วยเอ้ยจะฆ่ากูอย่าให้กูแก้ได้ไหม เปลืองแก้
ไอ้กิมมามึงตายนะเพื่อน
พี่เอกเสี่ยวมากเมื่อกี้พี่เอก
ตีเลยดิ
ตีเหี้ยอะไรกูมานี่
หมอตายอ่ะ
มาต่อยดาบ70,000เลยวะ
โอ้โห
กิมสู้
พี่ลืมกดหม้อหรือเปล่าพี่เจียว
ด่านมันคือ ด่านมันคือสนองไอ้
เออว่า
ดูหม้อสิ
ไม่มีหม้อ
เห็นไหมเอาบนหน้าพี่ไปเลย
เฮ้ยหม้อเหรอ
โอ้ยบุยสองไอ้สัตว์
แล้วในคลังก็ไม่มีด้วยอยู่ในหนูเว้ย
นั่นไง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีวอเวียเอาไงกับมันดีวะ
วอเวีย
แม่มัน
ไอ้เหี้ยมันด่าไอ้เหี้ยแล้วด่ากูไว้
สังคมหล่อๆมีแล้วเหรอ
เฮ้ยยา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 
เอานะไอ้ดอกมา
เฮ้ยมันตีกับกูนะ
เป็นไงบ้างไอ้สัตว์เอ้ย
อีน้ามาตายข้างกูเลย
ดีบุยสองรัวๆเลยเหี้ย
ใครเกิดใคร
เล่นตรงกลาง
ไม่เข้าบ้านไม่มาบ้านเลยว่ะ
เออมันไม่มา
จัดระเบียบตรงกลางเนี่ย
มาเร็วเขาคุมกลางได้แล้วอีวี
เออโหลโหล
แตกไป
ไอ้เหี้ยเอาดิไอ้เหี้ยกูแล้วกูกับเวียแม่งยืนดิดวันกันอยู่สองคนเนี่ยเนี่ย
เหรอ
ดิดวันดิดวัน
ดิดวัน
หมอแทนมิเกลแม่งอยู่ในบ้านว่ะ
โอ้โห
คะแนนนอนว่ะ
เอาไว้มากเลยว่ะกูโดน
เฮ้ยเวียมันเอาหมอเกิดข้างนอกเว้ยเดี๋ยวกูเอง
เออแป๊บนึงขอตีอินนี่ก่อน
ไอ้เยี่ยมปกตินะ
ข้างนอกกูเองเดี๋ยวกูดิดวันเอง
กูตีไม่ได้สักทีมันขึ้นโล่เว้ย
เฮ้ย
อ้าวถอน
ตีหมอไอ้สัตว์
ฆ่ากูไปด้วย
ไอ้เหี้ยกูโดนโคตรเหี้ยมา3ตัวติดแล้วนะ
โอ้ย เหี้ยแปลก
ไอ้แปลงมึงโดนล็อกเหรอ
โดนล็อกแล้วกูโดน debuff ด้วยไอ้สัตว์โอ้โหตายจนได้เหี้ย
ไอ้ลากปั้นไปวะเนี่ยแขว
เฮ้ยวันนี้ทำมาได้ปั้นเหรอเขารู้สึกดีว่ะกูจะได้เลือด2 3ไอ้เหี้ย4 52,000ไอ้สัตว์
ดูคะแนนด้วยจ้า
ได้ปั้น เออดูคะแนนด้วยจ้าฝั่งก็เป็นพันแล้วอีเวนไหนบอกมึงพวกมึงดิดวันอยู่ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเวียมันดิดวันอยู่ก็ดูดิ
ไม่เราไม่ได้ปั้นไง
เออเรามาตีปั้นเลย
โอ้ยเยอะ
โซนให้กูดิ
เดี๋ยวกูกำแพง
มันมาช้อปปิ้งหมอแล้วไอ้เหี้ยมันมาช้อปปิ้งหมอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตาย
มาไปอีกที
เหี้ยมันเข้าบ้านกันแล้ว
ไอ้เหี้ย
แม่บ้านบึ้มบ้านแตก
แจกพิษให้อยู่กูตาย
ยัง11-0อยู่เลยเห็นปะดิดวันพอปะไอ้เหี้ย
จัดการจัดการ
มึงสลับกันตีด้วยตีตัว
เก่งมากแมว
เอา
เออเวียมันรู้บอกว่าเรื่องนั้นนะ
ฮะอะไรเหรอ
โอ้โห
โอ้ยขอกูยกแขนฮิวก่อน
นี่มันแค่สาม
กูเอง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 กูคิวไปแล้วไอ้สัตว์อย่าไปตีมันอีก
ไม่ผมโดนสะท้อนไม่ตาย
โอ้ยเฮีย
กูตายดีสัตว์
อยู่ไกลขนาดนั้นไม่ตายหรอกธรรมะไปไหนหมดอยู่ในบ้านเราเหรอ
โอ้โหอยู่
เต็มเลย
ทำไมเป็นในผลอยู่
ไม่ให้มันอยู่ไปเฮียกูอยู่บ้านมันไม่มีใครสักตัวเลยเฮียดูดิ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายอย่าปล่อยกู
อ้าวสะท้อนไอ้เฮียกูเดินหมออยู่สะท้อน
ปั้นนกปั้นนก
มันไม่ได้ตีปั้นเลยนะเว้ยกูยืนค้ำ
นินอีพินอะมาตีบ้านหน่อยไม่มีคนตี
เออเพิ่งตายเพิ่งตายเพิ่งตายเดี๋ยว
กูยืน ค้ำปั้นอยู่เนี่ยไม่มีใครเลยดูดิ
เดี๋ยวตายแล้ว ครั้งแรก
เคลียร์บ้านเคลียร์บ้าน
โอเค
หมอต้นปี
ระวังไม่ตายยากชิบหาย
มันก็แค่ตายยากนั่นแหละ
โอ้โหกูตายโอ้โหเต่าเฮียพี่ชายไอ้สัสกู
ก็กูเพิ่งเกิดอะเนาะไอ้สัตว์
เอ๊ะกำลังไม่ช่วยโอ้โหไม่ทัน
มันไม่เห็นหมอกูเหรอวะ หมอกูยืน
ดีหมุนอยู่ดิ
เอาเลยพี่เต็มที่พี่เต็มที่เลยเอาเลย
ตัวอื่นมันเล่นตรงไหนกันวะ
กู
เทพ
ไอ้แค่แล้วหมอกูไม่
ไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะเข้าบ้านเราปะเราแค่ไม่ให้มันได้ปั้นอ่ะ
ก็ไม่เห็นมันเนาะไม่เห็นตัว บ้านเราก็หมดแล้วนะ
มันลงวอลกี่ตัวเฮียหาไม่เจอ
อีเหี้ยไหนบอกคนเยอะ
พี่อีกทีสวยเอก
สะท้อนไปเฮีย
ดอน
ไป
กูโดนสะท้อน90,000จาก damage ตัวเอง
หมองหลังตัวนึงนะพี่
ไอ้เหี้ยกูแม่งกล่องไม่งหัวคอย
บ้านเราจ้าบ้านเราจ้า
วงแรงเยอะ
น้องงอแงว่ะแม่ง
โอ้โหสะท้อนไม่หยุดเลยยัดไม่หยุด
อ้าวสะท้อนไอ้เหี้ยไอ้นินเบียร์
ไอ้นี่เนี่ย
หาไม่ออกไอ้สัตว์
ตัวไอ้มีบีตีหมออยู่อ่ะในบ้าน
เกิดบ้านหน่อยต้องการพิษ
แล้ว
เบียร์เบียร์เข้ามาในบ้านเลยเบียร์
เบียร์อยู่บ้านเบียร์อยู่บ้านเรา
เบีย
โอ้โห
สวยสวย
โอ้โห
โอ้โหสะท้อนไข่วะ
โดนดีบัฟไอ้สัตว์ฆ่าไข่ไม่ตายเลย
ก็แก้ดิเฮาส์
ไม่
แกดีบัฟใหม่
มันสะท้อนที่ใครวะ
แก้ดิ
พี่แปงทำไมแซงวะ
ช่วยหน่อยสวย
พี่แปงไปช้อปปิ้งหมอมาเหรอ
ก็บอกให้วิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยกูตัวเดียวกูทำอะไรได้น้อยไอ้เหี้ยต้องมาเยอะกว่านี้
กูจะกู้ช้อปปิ้งแล้ว
โอ้กำลังไป
เฮียไม่มีใครโซนปั้นให้เลยเทพ
ไม่
ไป
ไม่มันเยอะเว้ยเมื่อกี้อะ
กูพยายามอยู่เว้ย
นั่นไงโดน
กูดีแล้วแต่
เฮีย
กู
ตามมาติด
โดนโดนโดนตาย
พี่ปอมาเล่นนอกผมว่าพี่ปอเล่นนอกดีกว่า
โอมโอมแก
นอกไม่ได้
ไอ้
แก
เอาพิษนี่นะให้นินแล้วสาดธนู
ยืนตรงบ้านเราอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยพิษ
โอ้โหเกิดบ้านมันจุ่มกันน่ากลัวมากพินอะเกิดบ้านหน่อย
โอ้โหในบ้านเต็มเลย
กูเกิดบ้านกูเกิดนอกไม่ได้เลย
เดี๋ยวรอ
บัตรจริง
ช่วยกันแก้ชิบหายเลย
มาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยแม่ดับ
สอดเออ
เหี้ยพี่เจี๊ยบแม่งไร
เออจบ
เลยสัตว์
เออสี่หมื่นแม่มันหายไปไหนวะ
ตาม
บอกแล้วน้อง
เกิดซ้าย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งกูโดนดีบัฟอะแม่งเหี้ยกว่าโดนพิษนินอีกไอ้สัตว์
กูต้องไปอยู่ใกล้ๆเทพบ่อยอ่ะ
แม่งรถกูสองเด้ง
โอ้โห
พี่โก้เข้าบ้านใช่ไหม
ก็อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนครับ
กูขอโทษ
ไอ้เหี้ย
กูต้องไปได้ตีหมอว่ะตี
โอ้โหแล้วคนตีพินเมื่อกี้อีกระบี่
ไม่ใช่ไม่ได้ตี
เหี้ยหลบหลีกหลบหลีกแทรกซึมเออกูตายแล้ว
ยังไม่ได้มาหากู
หมายถึงกูตายแล้ว
นี่ไง
โอ้โห
โอ้มาแล้วนะครับมัมเลยปล่อยมันดิโอ้โห
ทำไม
กูบอกว่าปล่อยมัน
ก็รู้อยู่ว่าตีทำไม
ขอโทษ
อีพี่ปอ
ไอ้เหี้ยมึงสองรอบเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้พวก
มึงตีปั้นแม่งเลยไอ้เหี้ย
พอให้พิษพอเออให้พิษพอเลิกหิว
ว้าวโดนลุมสี่ตัว
เข้ามาหากูใหม่ดิกูมีนี่
ไปปะเอ๊ไป
ไปดีไปดีไปดี
เหี้ยพิษมือ
เอ๊ะไปไหนอ่ะเทพปะโหล
2 4
เอาอยู่เนี่ยไม่เห็นเนาะ
โอ้ยกี่เอาดิ
ไม่เอาเชี่ยอะไรเลยน้องกูวันนี้สัตว์
ยืนตรงๆไว้ยืนตรงๆไว้ยืนตรงๆไว้
ข้างกูหมดไอ้เหี้ย
กลัวมากกลัวอีพี่ปอมาก
น่าจะสะท้อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูมาแล้ว
ดาวอยู่ในบ้านน่ะนินเกิดสักตัวนี้
เกิดแล้วเกิดแล้ว
สวยสวย
บทอะไรบทอะไรไปโซ่บทอะไรวะไอ้โซ่งงงิงงงงิงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งมาแล้วมันจะตีหมอแล้วมันจะถอนตายเหรอ
เกินบ่อนี้
โอ้โหโอ้ก็ล็อกไกลเกิน เอากูค้างนะ
อย่าตีมันนะไอ้พวกเวร
ตายโอ้โหไอ้เหี้ยใครแทงมันน่ะสองดินน่ะ
ไม่
ไม่มีใครแทง
ถ้าสองนินแทงสองนินต้องตายเองด้วยอี
จะโดน
เลือด5 มือ 1เดี๋ยวกูตายเหี้ย
มันโดนสะท้อนสองที
โอ้โหเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
เหลือเชื่อเหมือนกันนี้
เอ้ยสะท้อนด่าอีก
ไอ้แป้งกูมันไปพิษให้
เอาดิพี่
ไอ้กูโดนสะท้อนบ่อย
ไอ้เหี้ยแต่มึงพิษตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะว่า
ไอ้คิดโดนเลยวะไม่สนใจ
เฮ้ยเฮ้ยถ้ากูรอดนะเหี้ย
โอ้โหติด
มาพี่ปอแต่ให้
รอดหรอก
เหี้ยแม่งอย่างนัวไอ้สัตว์แม่งไปที
เกิดต้องแล้วมันเกิดต้องแล้ว
ยิ่งกว่าปลาร้า
นี่
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
ออกหายหมด
วันเกิด
ไอ้เหี้ย damage ไม่ขึ้นเลขอ้าวตาย อ้าวตาย อ้าวถอนแต่กูไม่ตาย
โอ้
นั่นไงใครยิงพิน
ไอ้พี่ผมโดนดีบ้าตีไม่เข้าเหี้ยเฮ้ย19,000
กินมาช่วยละ
ไอ้เหี้ยเสริม damage ให้กู
โอ้โหไอ้วะเนี่ย
เหี้ยเอ้ยสัตว์
เลิกตีสิเลิกตีพิ
แค่ไป
นสิ
พีชเฉย
เลิกไม่ได้หรอก
ใครเล่นอันนี้สิงห์อีสิงนี่มันตัวใครวะดาบใหม่เหรอหรือว่ามาเพิ่งมานะ
โคตรไง
ๆโคตรหยาบเลย
โคตรหยาบเหรอ
ใช่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยสัตว์
ไม่ถอนเลย
โอ้ยเออไอ้เหี้ยน้องกูไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเลยวันนี้
วิ่งเข้าไป
ตายแล้ว
โอ้โหกูตายสัตว์เอ้ย
โอ้ยไอ้พวกตาธนูเอาไอ้ตาธนูโอ้ยตาธนูไอ้สัตว์
ไอปอเราแป๊บนึงเดี๋ยวเกิดให้
ป้องกันนินจาดิมาดิ
ธนูสองตัวเหี้ยนั่นแม่งยิง
โอ้โหโดนสะดาบสะท้อนอีกแล้วไอ้สัตว์
ระวังนะมึงระวังนะมึง
โดนก็ดีเหี้ย
แม่นี่เป็นเหี้ย
โว้ยเอ้ย
ว้า
กูไม่ขัดถอนเลยวีน
โอ้
โอ้โห
ไม่ต่างกันเลย
ท้อได้หมัดเหี้ยนั่นไปแล้วนะไอ้สัตว์ ลืมกดยาเหี้ยอะไรวะ
ส้นตีนจริงวันนี้ พอเอาหน่อยดิเออ
เอาหน่อย
เอาหน่อยเดี๋ยว
ทำไมมองนี่
ตายสวย
ไอ้โซ่
อ้าวโพวิ่งดิโพวิ่งดิโพวิ่งดิ โพวิ่งไปดิ
ก่อน
วิ่งไปดิ29,000ไอ้สัตว์
อย่าตีมันไป
เอ๊ะเท่ผ่านมาพี่หน่อย
พี่แล้ว
อยู่
ไม่ทัน
แป้งอยู่ไหนอ่ะ
พี่แปงอยู่ไหนพี่แปงไม่ได้เข้าบ้านทำไมเวียตีไก่อยู่แล้วล่ะ
เออเวียงไปไม่ทันเลยไปไม่ถึง
เออตีไปก่อนตีไปก่อน
โดนสกัดดาว
เวียตายเวียตายเวียตาย
อยู่
มาพี่ให้แล้วกูรับมาเลยอ่ะ
โอ้โหตายดี
โอ้ย
ไปขอช้อปปิ้งหน่อยวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย62กูตายแล้ว โอ้โหโอ้โหตุบตับตุบตับ
ขนมไอ้โซ่ทางนี้ทางนี้ทางนี้บนบนไก่โป้
พี่โป้เตรียมคำรามนะพี่โป้
กำลัง
เฮ้ยใจเย็น เหี้ย
ใครจะเอาอ่ะ
โอ้ย
มาเดียวเลยใครจะเอามาเดียวเลย
เออเออ
ไอ้เนี่ยอย่าตีพี่โอ้โหดีที่ไม่สะท้อน
ไม่ตี skill เบา ตีแค่ skill งัด
เนี่ยเตะเสยก็ตายสะท้อนตายได้
เป็นบอลนะจ๊ะ
เมื่อกี้เตะเสย34,000เห็นไหม
เมื่อกี้มันโดนพีทไงมีคนพีทให้พอดี
โอ้โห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 โอ้ยังดี กูเอง
โอ้ยอีแม่เหลือเกินอีแม่
บู12ไอ้สัตว์
แล้ว62น่าจะ
ตายหมอตายแล้ว
ตาย
พี่มันเยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยว
เหี้ยกูว่ากูสะท้อน
ตอนนี้หมัดเยอะมาก
เธออย่างงอแงสิเธออย่างงอแง
คุมปั้นมัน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 
นั่นไงคุมพันมันใครนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ดีจัง
เอาด้วยเองเหรอ
แทงไป40,000
กลัวคุมปั้นมัน
ใครวะเอาท็อปโอ้โหท็อปสวย
หายหมดเลยวะ
ไปเข้า
ไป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 
เลยวะเฮียสะท้อนอีกแล้วไอ้สัตว์
บ้านมันก็บ้านมันไอ้กิม
ที่กูสะท้อนได้มาเยอะเลยอ่ะ
เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด
โอ้โหโดนหมัดล็อก10 รอบแล้วเนี่ย
กูเล่น
เวียเวียเวียมาล็อกพี่แล้วสู้ต่อไปมาล็อกพี่แล้วเอา
ไปไม่ได้อ่ะ
อีกตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งล็อก
ไอ้สัตว์
ผมตายผมตาย
ด่ามันก็ช้อปปิ้งเราอยู่เนี่ย
กูลือบ้านอยู่เนี่ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยกู skill ไปแม่งโดนดีพับเหี้ยแล้ว
ไอเควิ่งเข้าบ้านหนี
เออสัตว์ยืนอยู่
ไม่ได้ทันเวลาพอดีเฮีย
ปั้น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 
เก่งนี้มาใช่ไหมทันเวลาพอดี
ปั้นดีปั้นดี
อย่าตีนะอย่าตีอย่ายิงอย่ายิง
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีโอ้เฮ้ยเงียบเต้
แม่งช่วยตีอีสิงหาหน่อย
อย่าตีปล่อยมันวิ่งตีหมอไปเลยอย่าตีมันตีมึงไม่ตายมันตีมึงไม่ตายอยู่แล้วเหี้ยปล่อยมัน
กูชื่อเกียรเล่นกับมันหรอ
มันตีเองไม่ตายอยู่แล้วแล้วมันก็ล็อกมึงไม่ได้ด้วยเหี้ยไม่ต้องสนใจ
เชี่ยหมอมันไม่เกิดแล้วเหรอ
เออไม่เกี่ยวออกไปข้างนอกกัน
ใครตีก็เข้ากับตาย
หรือจะลุมมันดีหรือจะลุมมัน
คือสุดจัด
เฮียเหมือนมันล็อกหัวหมัดไว้แล้วรอแก้ช่วยไอ้เฮียไม่ยิงเฮียอะไรเลย
จริง
500เอง500เอง500เอง
เหี้ยนี่ดิสัตว์เอ้า26,000ไม่ได้ใช้
ไม่ทำมันอยู่ตรงปั้นอ่ะไม่ทำมันดิ
กูแบบพิษไม่หยุดเลยเฮียเว้ย
แล้วเรา save ก่อน
แก้แบบ
ช่วยอยู่เบส
โอ้โหเหี้ยหมอแม่งตรงนี้เต็ม
ยิงธนูมันเลยยิงธนูมันเลยพี่ปอ
หมอ
ไหนพี่แป๊
หมอแม่งวิ่งไปไอ้นี่ให้หมดดิวิ่งไป
เข้าป่า
หมดอะเข้าป่าให้หมดว้าออกแม่งเลยสัตว์
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ย700แน่
ไม่ทันไอ้เฮีย
แม่ทัพตายอยู่นะเมื่อกี้
เอาไม่ทัน
เอาถอนเอาถอนไอ้เหี้ยเออถอนเรียบร้อยแพ้
อุ้ยไกล
ปั้นได้อยู่ปั้นได้อยู่ตัวสุดท้าย
ตีปั้นให้ได้ดินั่นนะ
ปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเรานำ
อุ้ย
หมอนี่หมอตบนี่ตบนี่อะไรสัตว์
อย่าเกิดหมออย่าเกิดหมอหมอกูหนีกันหมอกูหนีกันหมอกูหนีกัน
เฮ้ย
เตะบ้าน
ตายอีกแล้ว
มันไม่ใช่ฟุกหรอกว่า
เราไม่ใช่พวกไม่ใช่พวก
ไม่ใช่ฟุกเฮียตั้งใจ
พี่ไม่เข้าบ้าน
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเปิดทางให้พี่น็อปเข้าบ้านไปเมื่อกี้สัตว์
เออสะท้อนแบบสะท้อนดีมาก
กูอยู่กับเขาแม่งบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยเมื่อกี้เฮียแม่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว